สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับผมนะครับ ช่อง เก๋งสายคุยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับของหนุ่ม โรงงานนะครับ ก็ขับรถเที่ยวนะครับ สนุกสนุกกับเพื่อนๆนะครับ เน้น ขับสนุกนะครับ ไม่ได้เน้นแรงนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายรถ ที่เข้าร่วมขบวนในวันนี้นะครับ ก็ทริปสัก100 กิโลนะครับ ดันกันยาวๆ ก็ เสียดายไม่มีคลิปตอนขับขี่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ ทีมงาน Ford เฟด้านะครับ YouTube ชื่อดังนะครับ <laughs> โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วก็จะมี
<laughs> เด่น
แดดนะครับ
ดูนี่
เรียกได้ว่า ยุค 90 เลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โหตัวแรงนะครับ หลายคันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น RC 100 นะครับ เน้นขับ สนุกสนุกนะครับ RC 100 สีดำนะครับ
เอาพวกเงียนพวกการไม่ควร
โซนิกนะครับ ลูก CB นะครับ ก็ วิ่งกันยาวๆนะครับ เมื่อกี้ วิ่งดูดตุด XMAX 300 เลยนะครับ โอ้แช่กันเป็น 10 กิโลเลยนะครับ CB เอ้โซนิกคันนี้นะครับ ก็ ที่ว่าเขาดันยาวๆได้นะครับ เขาใส่ปั๊มติ๊ก นะครับ ระบายความร้อน ด้วยหม้อน้ำก็เป็นปั๊มติ๊ก ดึงน้ำบนนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ แม่นยำนะครับ แต่ถ้าคันไหน ใส่ปั๊มติ๊กนี่ก็ต้องมีหม้อแบตนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าปั๊มติ๊ก ต้องใช้ ไฟจากหม้อแบตมาทำงานนะครับทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แค่เราเปิด
ต่อตรงเลยครับ
สวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับเจ้าของรถเป็นไงครับความรู้สึก ตัวแรงเวลาขับขี่อารมณ์เป็นไงครับ
ตัวแรง ตึงๆครับตึงๆ
ตึงๆนะครับ
<laughs> ตึงมือครับ ครับ มัน แช่ยาวก็ไม่กล้าแช่เท่าไหร่ครับเพราะไม่ค่อยได้ขับครับ
ครับ
ส่วนมากจะขับZ300มากกว่า
ครับ
นี่
ก็เคยได้ยินว่า ออกตัวที่ หน้าหงายมาแล้วใช่ไหมครับ
หน้างายมาแล้วครับนะครับดูครับ
โอ้ นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
ออกตัวแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวล้อชี้ฟ้าหงายท้องนะครับ เคยหงายท้องมาแล้วครับ นี่ครับ รอยล่องรอยนะครับ ได้ยินข่าวว่า ไป ซัดแข่งกับVR มานะครับ
<laughs> เรียบร้อย
สงสัยออกตัวแรงไปหน่อยนะครับหงายครับ <laughs> แล้วก็จะมีโนโวนะครับ แล้วก็ RC นะครับโอ้ RC ของเก๋งสายคุยนะครับมากับเขาด้วยนะครับ ก็ในสเต็ป เครื่องยนต์นะครับ ลูก ไซส์150นะครับเดิมๆ เปิด port ไอเสียนะครับ กับสเต็ปสเตอร์หน้า14นะครับหลัง30นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าสเตอร์หน้า เรื่องสเตอร์นี่สเตอร์หลัง30นี่ สำหรับเพื่อนๆใครที่อยากจะไล่สเตอร์ครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับสเตอร์หลัง30หน้า14นะครับ มันก็ วิ่ง1 2 3รอบมาได้อยู่นะครับแต่พอเราขึ้นเกียร์4ปุ๊บ แล้ว เครื่องยนต์กำลังมันไม่พอนะครับ แต่เราก็วิ่งยาวๆแช่กัน อารมณ์แบบแช่ยาวๆได้นะครับ ขับเล่นๆนะครับแช่ยาวๆเลย แต่ผมว่าเกียร์4นี่วิ่ง อารมณ์มันวิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่ามันวิ่งเครื่องยนต์มันไม่พอ น่าจะวิ่งได้สัก100นี่แหละ เครื่องมันไม่มีกำลังนะครับ แล้วก็125 66ชัก3นะครับ อันนี้ก็วิ่งดูดตูด X-Max มาแล้วนะครับ นี่ครับวิกเตอร์นะครับ125วิกเตอร์ KR ก็มานะครับ โอ้ อันนี้ก็ เป็น Honda Beat นะครับ มาเหมือนกันนะครับ ก็ดูรวมๆนะครับ เน้นขับสนุกครับไม่ได้เน้นแรง แค่ถึงจุดหมายก็พอนะครับนี่ครับทีมงานครับบรรยากาศ ที่อ่างดอกไกนะครับ ที่จังหวัดระยอง อ่างดอกไกนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆฝนกำลังจะมานะครับไม่รู้ทริปนี้จะยังไงนะครับฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง YouTube เก๋งสายคุยนะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายทำตอน รถวิ่ง ให้ดูนะครับว่ามันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ